โอเค รู้แล้วรถไหน
เป็นไง
รถบรรทุก วันนี้มีไก่นะคะ แล้วก็แกงพริกแกงมัสมั่น วันนี้เรามาทำแกงมัสมั่นกัน แม่ซื้อพริกแกงสำเร็จรูป เรามาหั่น ฝรั่ง หั่นแบบว่า ไม่ต้องใหญ่มาก เผื่อว่าพอดีคำซูมไปที่มันฝรั่ง ซูมมันฝรั่ง ซูมมันฝรั่งนะ
แยกไม่ออกเลยอะ
ฮะ
แยกไม่ออก
ทำไมอ่ะ
อันไหนมันฝรั่งอันไหนหน้า
โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มันฝรั่งล้างแล้วใส่3หัว ใส่3หัว ช่วงนี้มันฝรั่งถูก
เท่าไหร่อะ
อะไรนะ
เท่าไหร่
3หัว20จ้า ถูกไหม
ถ้าคนอื่นบอกแพงอะ
อ้าวแย่เลยทีนี้ หัวหอมใหญ่ มันก็ไม่ใหญ่นะ
แล้วจะมีเมนูเฟรนช์ฟรายไหมอะ
อะไรนะ โอ้มันมีมันฝรั่งเหลือ เดี๋ยวทำให้จ้า อยากกินใช่ไหม
อืม
แต่ว่าไม่ลงนะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายยังไม่เคยทำ น่าจะแค่เอามันฝรั่งแล้วก็ชุบแป้งอย่างนี้ป่ะ แต่ว่าตอนทอดเนี่ย ทอดยังไงไม่ให้อมน้ำมันน่ะ ก็ต้อง ใครมีเทคนิคทอดเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งไม่ให้อมน้ำมัน คอมเมนต์มาหน่อยนะ เพราะว่าเคยทอดแล้วมันอมน้ำมัน แกะแกะด้วย นี่หั่นแล้วก็แกะแกะ
ทำไมต้องแกะ
เวลาใส่แล้วมันจะได้แบบว่า
ไปคนในหม้อไม่ได้เหรอ
อะไรนะ กลัวเดี๋ยวมันไม่ อันนั้นไง
ไม่แหละ
กลัวเดี๋ยวมันจะแบบว่าเป็นกระจุกกระจุกอะ แกะก่อน
พอแล้วแหละครึ่งหนึ่งแม่เอาไปลุ้นเอาก็ได้
ทำแกะครึ่งหนึ่งเหรอ
เออแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ไปลุ้นเอา
โอ้ยมันเป็นอย่างนั้นก็เป็น หอมซีเคร็ตเลยเด
อ่ะคือแปลว่าอะไรแม่
อะไรนะ
แปลว่าอะไร
เป็นความลับของหอมว่ามันจะ กระจายหรือเปล่านะ ใช่ไหม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสุ่ม
อะไรนะ
มันเกี่ยวอะไรกับสุ่ม
ก็สุ่มเอาไง ก็หนูบอกว่าให้สุ่ม
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ secret
ก็ สุ่มเอาไม่รู้ว่ามันจะกระจายหรือว่ามันจะเป็นก้อนไงลงหม้อก็เป็น secret แค่นี้เลยไม่ยาก ต่อไปนะหั่นเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว ใช้ ไม่ได้ใช้กะทิสดนะเคยซื้อมาแล้วไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ บาง500ใส่ไปครึ่งนึงก่อน ใส่ไปครึ่งนึงก่อน
ทำไมต้องครึ่งหนึ่ง
ก็เดี๋ยวใส่ตามไงเอาไปผัดนะ ครึ่ง ทำให้กะทิแตกมัน ใช้ไฟกลาง มาดูสิมาดู
ได้ได้
มาดูนี่ดูกะทิดูกะทินี่เห็นไหม ดูกะทิส่องกะทินี่แตกมัน
แม่อย่าคนบ่อยดิอย่าคนเยอะ
โอเคไม่คนเยอะสองคน
อย่าคนเยอะแม่อย่าคนเยอะ
โอเคไม่คนเยอะไม่คนเยอะ สองคนได้ไหม
ไม่ได้
สามเอา
ไม่ได้
ต้องสอง หรือว่าต้องคนเยอะ
ไม่ได้
นี่ใส่ พริกแกงมัสมั่นสำเร็จรูปนะ
ซื้อที่ไหนอะ
อะไรนะ
ซื้อที่ไหน
ตามร้านสดไม่ตามทั่วไปเลยอะแต่แม่ซื้อมาจากบิ๊ก
บิ๊กแซดเหรอ
บิ๊กดีบิ๊กดีแม่ซื้อมาจากบิ๊กดี มันเป็นซองๆอ่ะสำเร็จรูปเลย
คือไม่บอกด้วยไง
เขาน่าจะใส่ยี่หร่ามาแล้วแหละ เนี่ยเห็นไหม
แม่บอกตอนแม่จะทำแม่ใส่ยี่หร่าเมื่อไหร่ยี่หร่าแม่
หอมยี่หร่าไหม อะไรนะ เขาทำมาสำเร็จรูปแล้วไงในนี้อาจจะมียี่หร่าอยู่แล้วไง หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
ใช่ ใช่ได้ได้คืนแกงอุ้ยเสียงดีจังเลยอ่ะ
มาเอาให้จบแม่เอาให้จบ
เสียงดี อะไรนะ
เอาให้จบ
เอามัสมั่นเหรอ
อืม
มัสมั่น
เอาใส่เลยเหรอ
ใส่เลยมันปุบๆแล้วไง
แล้วเครื่องปรุงอย่างอื่นนะ
อย่าพึ่งสิจ๊ะ ให้มันไปคลุกเคล้าก่อน
น้ำนิดเดียวเองนะ
ยังใส่ไม่หมดเลยยังใส่กะทิไม่หมดเลย
เรื่องแม่ทำไมแม่ถึงบอกว่าแม่ไม่ปลื้มกับกะทิอ่ะ
อะไรนะมัน อ๋อกะทิเกาะสดใช่ไหม
อ่า
วันนั้นน่ะไปซื้ออีกร้านหนึ่งไม่ได้ร้านประจำไง
อ่า
คิดว่าจะเหมือนกัน แต่พอซื้อมาทำ แล้วมันเหมือนเปรี้ยวๆไงไม่รู้อะ ก็เลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ชัวร์
ทำไมไม่ซื้อร้านประจำอ่ะ
อะไรนะร้านประจำหยุด
วันเนี้ยนะ
ใช่ ที่แบบว่าอันนั้นนะกลัวมันจะติดหม้อนะเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ย
แม่อย่าคนเยอะดิ
โอ้กลัวมันจะติดหม้อก็บอกว่ากลัวมันจะติดหม้อ
มันจะติดได้ยังไงอ่ะ
มันน่าจะติดแหละ รอไปก่อน
รู้สึกกล้องมันเบลอๆอะไรเงี้ยไม่รู้
เบอร์อะไรลูก เบอร์อะไร
มันจะเบลออะไรแม่มันก็บอกว่ามันเบลอ
เบอร์อะไรล่ะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์อะไร เล่ามาเร็วๆโอเค
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ถ้าเป็นไข่ก็ใหญ่สุด ทำเป็นถอนหายใจ นี่นะ
นี่นะนี่นะอยู่นั่นแหละ
อะไรก็ต้มอยู่ไง
แม่ฝั่งนู้นเออฝั่งทางแม่อะ
ทำไม
เดี๋ยวมันจะติดติดติดแล้วนะ
ก็อย่าคนเยอะไงก็สองคนนี่เห็นไหม นี่
ติดติดขอบอ่ะ
พอเนื้อมันตึงๆใช่ไหม เนี่ยเนื้อตึงเป๊ะเลยเห็นไหม
อืมเห็นอยู่
มาดูกัน มานี่นี่ใส่มันฝรั่ง ใส่มันฝรั่งลงไปเนื้อตึงๆ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใส่มันฝรั่งกับหัวหอมใหญ่ พอเนื้อ
ตรงคอใช่ไหม
ฮะ
ตรงคอใช่ไหมตึงตึง
น่าจะตึงทั้งตัวแหละถ่ายซะขนาดนั้น
ตัวตึง
ตัวตึง น่าจะเป็นตัวตึงแล้วแหละ ให้มันชุ่มๆ แล้วก็ใส่กะทิ
สีมันไม่น่ากินเลยนะ
ก็ใส่กะทิ ใส่กะทิตาม อย่าพึ่งสิจ้า
แม่อย่าคนเยอะ
โอเคไม่คนเยอะ
เมื่อไหร่จะใส่อย่างอื่นได้น่ะ
จริงๆอ่ะ ก็ใส่ครบแล้วนะแต่มันรอมันเดือดมาหน่อยนึงเดี๋ยวจะปรุง
ก็ปรุงไปดิ
ไปเลยเหรอ เดี๋ยวขอชิมก่อนว่าพริกแกงเขาเป็นรสไหน ขอชิมนิดเดียว รส โอเค รู้แล้วรสไหน
เป็นไง
รถบรรทุกไม่ใช่
ตัวแม่นะ
ใส่น้ำตาล หน่อยนึง
แม่จะบรรทุกอะไร
เดี๋ยวหวาน
แม่บังกล้องอ่ะ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ต่อจากนั้น ใส่น้ำปลา น้ำปลาเพิ่งจะถอยมาใหม่ เป็นน้ำปลายี่ห้อที่กินมาตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ย
อืม ใช่เหรอแม่
ยี่ห้อนี้เลยกินมาตั้งแต่เล็กๆเลยแล้วมือมะขามเปียกนะไม่ได้ทำเองเดี๋ยวนี้เขามีสำเร็จรูปอย่างนี้แล้วก็ ง่ายใส่หน่อยนึง
เท่าไหร่
ก็ทัพพีอย่างละทัพพีอ่ะ น้ำตาลหนึ่ง น้ำตาลหนึ่งน้ำปลาหนึ่งน้ำตาลหนึ่ง นี่ รอให้มันฝรั่งสุกหน่อยนึง ก็ชิมก็ เกลือป่น
คล้ายๆพริกป่นไหม
ครึ่งช้อนชา ปึ๊บโอเค นี่นะจ๊ะก็ ต้มต้มตุ๋นตุ๋นไปตอนนี้ก็ไม่ต้องคนแบบบ่อยเราก็ได้เพราะว่าใส่น้ำกะทิไปแล้วไงไม่ใช่แกงไก่จุดจุดจุดนะแม่จุดจุดจุดไม่ใช่ ใส่ถั่วลงไป ใส่
อันนี้มันคือสูตรต้นตำรับเลยใช่ไหม
ไหน
เนี่ยที่ทำเนี่ย
ไม่เขาต้องทำพริกแกงต้นตำรับไงอันนี้
ไม่แบบถ้าไม่นับพริกแกงอันนี้คือต้นตำรับเลยใช่ไหม
ต้นตำ อุ้ยคำนี้ เดี๋ยวทัวร์มันลงบ้าง น่าจะใช่นะ หลักๆก็อันนี้แหละ ใส่หัวหอมใหญ่ใส่มันฝรั่งใส่ไก่ ใส่พริกแกงใส่กะทิใส่ถั่ว เหลือโรตีอ่ะเอามาจุ่ม
โรตีหวานๆอ่ะ
ใช่โรตีมัตตบะเอามาจุ่มอ่ะ อย่างนั้นน่ะ
สีมันดูจืดๆจางมากเลยนะ
สีจืดจางใช่ไหม
เออ นะ โอ้ย โอ้ย ชิมชิมแม่
ตากล้องชิมไหม
ไม่ชิม
มีความละมุนเข้มข้น อร่อยนะ เปรี้ยวๆเปรี้ยวมะขามเปียก แต่สีน่าจะเป็นพริกแกงที่เลือกอะ
ไม่น่ากินเลย
แต่อร่อยชิมไหม
ไม่ชิม
คำหนึ่ง
ไม่เอา
ชิม
ไม่เอา
ชิมไหมไม่ชิม
แม่ชิมเอง
พอเถอะ
อ้าว
แค่ชิม
ชิมสิชิม
ใช้ได้เหมือนกันนะเรา
แล้วอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ยังรอต้มไปก่อนนะคะประมาณ40นาทีให้ มันเข้าเนื้อนะคะ
ก็คือปรุงเสร็จหมดแล้ว
ปรุงเสร็จหมดแล้วเหลือ มันฝรั่งเปื่อยไก่เปื่อย แล้วก็ให้ ความหวานของหัวหอมใหญ่ออกมา ถึงสีมันจะไม่ใช่แต่รสชาติก็สะใจน่าดูนี่เป็นไงล่ะเอกภาษาไทย ของจองไหม
เอาความจริงไหม
อะไรนะ
แม่พูดอะไรอะ
นะนี่เห็นไหม เอาสะโพกหรือเอาน่องดีคะ เอาสะโพกหรือเอาน่อง สะโพกซะ สะโพกอวบ
อืมฟัน คำใหญ่ๆนะแม่
เอา
แม่ไม่ได้คำใหญ่ๆมาหลาย EP ละ
โอ้ยอย่าเลยลูกเอ้ย คำนี้ใหญ่ๆเลยมันฝรั่ง
เออคำใหญ่ๆ
โอ้ยคำใหญ่ไม่ได้หรอกมันฝรั่ง
เออเขาจะคนดูจะได้รู้ว่ามันน่ากินไง
ดูสีก็
สีมันซีดอ่ะ
แต่รสชาติมันได้ก็โอเคแล้วมันแล้วแต่ร้านพริกแกงไงเราซื้ออันนี้มาไง สีมันก็อย่างนี้แหละ ใครทำได้สีแบบ
โชว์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 
เดี๋ยวก่อนมันไม่มันเลอะอะ ขอบเลอะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรอ่ะผมว่าไม่ตัดออกด้วยอ่ะ
เอ้า นี่นะจ๊ะ นี่ มีสะโพกแล้วก็มันฝรั่งเยอะๆชอบ
คำใหญ่ๆ
ไม่ มีโรตีมัตตบะนะ
คำใหญ่
เรามาชิมกันนะ เริ่มยัง มาชิมกันเลย นี่ไก่ ตักทั้งชิ้นเลยนะ
ๆเอาที่สบายใจคำใหญ่ๆอ่ะ
ทั้งชิ้น นี่นะ ชิมให้ดูคำเดียวนะ เอา
คำมันไม่ใหญ่เลยแม่
คำใหญ่แล้วอันเนี้ย
มันไม่ใหญ่เนี่ยแค่นี้เองอ่ะ
ไม่ได้คำนี้ใหญ่แล้ว ชิมให้ดูคำหนึ่งนะโอเคนะ มันฝรั่ง อันนี้ต้องเป่า
รีบกินแม่รีบกิน
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะชิมได้เมนูเดียว นี่นะ
แม่รีบกิน
ฮะ
รีบกิน ไปทำได้ไป
อร่อยนะ ถึงสีมันจะยังไม่ใช่อ่ะ แต่อาจเป็นสีเฉพาะตัวของ My Mom Can Cook ก็ได้ใครทำได้สีแบบนี้ก็ ลองทำกันมานะ ปกติสีจะไม่ใช่สีนี้ไง นี่ แซ่บเวอร์ ใส่มะขามเปียกนะ มะขามเปียกขวด อีกคำหนึ่ง อร่อย ขาดโรตีมัตตบะเอามาจุ่มจุ่มจุ่มอย่างนี้ ถ้าสมมติว่านะ มีใครจะแนะนำเมนูอะไรก็แนะนำเมนูมานะคะ เผื่ออยากให้ทำเมนูอะไร แล้วคนที่เมนูที่กดไลค์มากที่สุดก็จะ แม่ก็จะทำให้โอเคเนาะ
แบบงูผัดเผ็ดอะไรแบบนี้ก็ได้
ไม่ได้เมนูอย่าแปลกมากนะคะโอเค อะไร แปลกๆทำไม่ค่อยได้ทำได้แต่ธรรมดาธรรมดานี่แหละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ครัว วันนี้ด้วย
เหลืออะไร
โอเคค่ะ ถ้าสมมุติใครชอบมากๆเลย ก็สมัครเป็นสมาชิกได้25 บาทนะคะโอเคค่ะปิดนะคะ ปิด พอแล้ว พอมังกร มังกรอ่ะ ยุงมันกัดหัวหนูอ่ะ
ตายแล้ว
เออ มันกัดหัวหนูไง
อ๋อ
พอแล้วนะอันนี้แม่กินเล่น จริงๆไม่ชอบกินไก่เยอะแต่ว่าชอบกินมันฝรั่งเลยใส่มันฝรั่งเยอะๆ ตากล้องใกล้แล้ว ตัด พออุ่นไปเรื่อยๆใช่ไหมสีมันก็เข้มขึ้นสีสวยขึ้นถ้าสมมุติอยากจะให้ สีเข้มขึ้นก็เคี่ยวนานๆนี่ สีของพริกมันก็จะออกมาน่ากินน่ากิน
ไม่รู้ว่าในกล้องสีมันจะเปลี่ยนไปมากไหมนะแต่แบบ
สีมัน
ดูด้วยตาคนน่ะตาคนใส่แว่นน่ะ
ตาเนื้อเหรอ
เออเนี่ยตาคนใส่แว่น ก็คือสีมันเปลี่ยนเป็นสีส้มไง
มันก็จะสวยขึ้นน่ากินขึ้นแบบเหมือนมืออาชีพเลยอ่ะ อร่อยอ่ะง่ายๆสีสวยด้วยแล้วก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะนี่สีสวยด้วยน่ากินด้วยรสชาติ แอบดีด้วยนะจ๊ะโอเค แค่นี้แหละ
ก็คือมาบอกแค่นี้
ค่ะบอกแค่นี้ค่ะ จบ จบปิ้ง
แม่มีอะไรจะบอกคนดูไหม
ตะเกียพออุ่นไปอีกใช่ไหมแล้วมันแห้ง ก็เติมน้ำไป อ้าว เหมือนเขาขายเฉยมาดูมาดู นี่เป็นไง ตอนแรกไม่ได้ใส่น้ำแหละ ต้องใส่น้ำด้วย ใส่กะทิเคี่ยวจนแตกมันใส่น้ำแล้วก็อุ่นไปเรื่อยๆนี่ เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้นะจ๊ะนี่
รอบที่สามนี้ไม่ควรแล้วนะ
โอเคอันนี้ได้เลย เรียกตากล้องมา3รอบแล้วอันนี้ใช่อันนี้ใช่แน่ๆต้องใส่น้ำด้วยนะจ๊ะนี่อย่างเงี้ย เห็นไหมน่ากินแต่รสชาติมันได้อยู่แล้วแหละแต่ตะกี้น้ำมันแห้งก็เลยใส่น้ำเพิ่มไปน้อยนึงเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย